อ่ะส่วนเรื่องนี้นะ
ค่ะ
แหมก็วันก่อนเล่าไปแล้วว่าเมพิชชนาธเนี่ยอาสาเป็นกาวใจให้เป้ยปานวาดกับพี่หนิงปณิตาเขาเนี่ยนะ เออกลับมาคืนดีกันเรื่องเริ่มมาจากเมย์กับเป้ยเนี่ยเขาไลฟ์ TikTok ด้วยกันเนี่ย
อืม
แล้วจู่ๆเมย์ก็พูดขึ้นมาว่าแก๊งนางฟ้าเจนนี่คริสที่ไม่ได้คุยกันมาเจ็ดปีเนี่ยเขาดีกันแล้วนะ
อืม
เมื่อไหร่หนิงเป้ยนะจะมากระชับความสัมพันธ์กันบ้างโอ้โหคลิปนี้เนี่ยคนก็ส่งต่อแชร์กันนะแฟนๆลุ้นหนักมากอยากให้หนิงกับเป้ยมาคืนดีกันอ้าว
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะเจ๊หว่าหว่าของเราค่ะ ก็เลยอาสานะ ไปฟังคำตอบจากเรื่องนี้จากปากแม่เป้ยเลยนะคะ ที่ออกอีเวนต์เมื่อเช้านี้พอดี ถามเลยนะว่าแม่เป้ยเรื่องนี้เนี่ยหลาย ๆ คนลุ้นหนักมาก
อืม
แต่ว่าคำตอบเนี่ยมันจะเป็นยังไง เขาจะคืนดีกันไหมอย่างนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งพี่เป้ยก็ตอบว่าเออเรื่องที่คนอยากให้คืนดีกันกับพี่หนิงเนี่ยเข้าใจค่ะ เพราะว่า สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่เมย์เนี่ยพูดตลอด จริง ๆ ก็เป็นแบบนี้ดีอยู่แล้วนะ อันนี้พี่เป้ยบอกนะคะ เพราะว่าเราก็ยังรักยังคิดถึงแล้วก็นับถือพี่หนิงเหมือนเดิม แต่คนรักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันหรือตัวติดกันตลอดเวลาก็ได้
อืม
ซึ่งพี่เป้ยก็เชื่อว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดเจอกันก็คุยทักทายร่วมงานกันได้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
อ้าวส่วนโอกาสที่แก๊งนางร้ายหน้าสวยที่มีเมพิชชนาธเป้ยปานวาดหนิงปณิตาและกระแตสุภักษรจะมารวมตัวกันครบเมื่อไหร่เนี่ยนะเป้ยก็รีบตอบบอกอย่างที่บอกว่าคนเรารักกันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยู่ห่างๆจากห่วงอย่างห่วงๆก็โอเคแล้ว
นี่ ก็
คือก็ยังดู ขออนุญาตนะก็ยังดูไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าทรงพูดแบบเนี้ย
อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
มันก็ มันดูไม่เต็มปากเต็มคำอ่ะนะถ้ารักกันมัน เราก็ไม่อยากจะไปเผือกมากหรอกแต่คนรักกันแบบไหนเหรอที่แบบ เออไม่ต้องมาใกล้ฉัน
เป็นหวังดีต่อกัน แต่ก็มีระยะอย่างเงี้ยพี่เต็น
เออ ก็นั่นน่ะสิ
อาจจะแอลว่ามันต้องใช้เวลาไหมเพราะว่าอย่างพี่เจนนี่กับพี่คริสอะใช้เวลา เจ็ด ปี
คือพูดหลายครั้งแล้วนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่เนี่ยลองย้อนนึกไปนะเราเคยไม่คุยกับเพื่อนคนไหนไหม
ค่ะ
แล้วพอผ่านไปสักสิบยี่สิบปีเพื่อนมหาวิทยาลัยหรือเพื่อนประถมหรือเพื่อนมัธยมก็ได้พอมานั่งนึกดู เฮ้ยเราโกรธเขาเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
มันจำไม่ได้นะบางเรื่องอ่ะ
หรือบางทีย้อนกลับไป เอ๊ะ มันงอนกันแค่เรื่องนี้เองเหรอ
เรื่องนิดเดียว
อะไรอย่างเงี้ย พอเราโตขึ้นบริบทมันเปลี่ยนมันก็ อืม มองข้าม
โตแล้วมันก็คิดได้เองเนี่ยนะอ่าอีกเรื่องที่ไม่ถามเป้ยไม่ได้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ประเด็นกับสามีป๊อปนิธิเนี่ย ก็ไม่ได้พูดเต็มปากเต็มคำว่า status อยู่ที่เลิกหรือไม่เลิกเจตนานักข่าวคงไม่ได้ไปคาดคั้นหรอกว่าเลิกไม่เลิก
อืม
คือมันไม่ดีหรอกทุกคนก็อยากจะลุ้นให้เหมือนเดิมอะไรนะแต่ก็แค่ยอมรับว่าชีวิตคู่นะมีปัญหาจริง
ใช่ค่ะ
แต่พอเป้ยไปออกรายการหนึ่ง
หลุดปากไง
เรียกป๊อปนิธิว่าอดีตสามีคำนี้สำคัญนะ
อืม
คนก็งงแล้วว่าเอ๊ะ
ตกลงยังไงวะอืม
มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเลิกกันแล้วอ่ะถูกปะ
ค่ะใช่ค่ะรวมทั้งดราม่านะคะที่ตอนที่พี่เป้ยเขาไลฟ์ TikTok อยู่นะคะแล้วก็มีน้องปรินน่ะน้องลูกสาวนะคะก็เข้ามากลางไลฟ์แล้วก็พูดว่าคุณแม่ไม่ให้คุณย่าไม่ให้ซื้อช็อกโกแลตมาฝากคุณแม่อ่ะหลายๆคนก็เอ้าความสัมพันธ์อ้าวอ่ะพูดง่ายๆแม่ผัวลูกสะใภ้บ้านนี้เป็นยังไงทำไมคุณย่าถึงไม่ซื้อใช่ก็ต้องถามเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งพี่เป้ยนี่นะคะก็ชี้แจงสองประเด็นเลยนะคะก็คือเรื่องแรกเรื่องเลิกกับสามีนะคะพี่เป้ยบอกว่าสถานะทางครอบครัวตอนนี้เนี่ยไม่ขอพูดนะคะเพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของการเคลียร์ทุกอย่างมันยังไม่จบแต่ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่บอกว่าคุณย่าไม่ให้ซื้อของมาฝากแม่
ทำไมคุณย่าไม่ให้ซื้อช็อกโกแลตมาฝาก อืม
คนเนี่ยไปตีความถึงเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้อย่างแน่นอน
อ่ะเราก็คิดแต่เป็นเราเราก็คิด
ถูกต้องนะคะซึ่งพี่เป้ยนะคะก็บอกว่าตั้งแต่แต่งงานมาจนถึงวันนี้นะคะคุณแม่พี่ป๊อปเนี่ยก็ดูแลพี่เป้ยดีทุกอย่างเลยนะคะทุกวันนี้เขายังเข้ามานั่งร้องไห้กับเราเมื่อมีปัญหาอยู่เลยยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาหรือว่าทะเลาะกับคุณแม่ของป๊อปเลยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ขอไม่ลงลึกรายละเอียดนะคะเพราะว่ามันเซนซิทีฟแล้วก็มีเรื่องของลูกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ
อืม คือผมเล่าย้อนนิดนึงนะคือเราก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ค่อยไปออกสัมผัสวงการข้างนอกแต่มีอยู่งานหนึ่งไปเจอเป้ยปานวาดงานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อืม
เจอเป้ยแล้วอ้าวเป้ยเป็นไงปุ๊บเป้ยเดินผ่านไปแล้วนะเป้ยเดินผ่านไปแล้วนะยูเทิร์นกลับมาใหม่พี่พี่พี่หนูกำลังปรึกษาเรื่องสามีกับพี่คนนี้เขาอยู่
อ่า
รู้จักไหมคนนี้
อ่า <laughs> ไม่รู้จักมั้งคนเนี้ย
พี่คือเดินไปแล้วนะเป้ยเนี่ยเดินเดินผ่านไปแล้วนะ
เออเออเออ อืมอืม
แล้วเหมือนมีอะไรอยากจะบอกอะเดินย้อนกลับมาใหม่พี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 ่ตอนนี้หนูกำลังคุยเรื่องนี้กับพี่เขาอยู่
เออเออเออ อ่า
ซึ่งข้อมูลเนี่ยตอนนี้มันเอางี้นะเดี๋ยวจะหาว่าแบบกักนะ
<laughs> อืม
มันยังเล่าไม่ได้เดี๋ยวมันเสียรูปเสียรอยหมด
อ่า ค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ไปฟังเสียงเป้ยก่อน
เมย์อ่ะเขาน่ารักมากๆ มีความเป็นกาวใจให้ตลอดในระยะหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ก็ก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเป้ยว่าคือเราอยู่ในจุดที่ทั้งเป้ยกับพี่หนิง คือเราสองคนสบายใจกันอยู่จุดจุดนี้อยู่แล้วอะค่ะ เป้ยเชื่อว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้ แล้วก็อย่างที่เป้ยบอกอะค่ะ แบบอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วก็คือความรู้สึกของเป้ยอะเป้ยยังจดจำเรื่องราวดีๆ ระหว่างเป้ยกับพี่หนิงตลอดเวลา ฉะนั้น ฉะนั้นการที่คนเรารักกันก็ไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็ได้ เรามีความรักและหวังดี แล้วก็อยู่ในจุดจุดนี้ก็ได้ ถ้าเจอกันถ้าเจอกันก็ต้องทักทายกันอยู่แล้วอะค่ะ มันเป็นเรื่องปกติของคนเคยรักกันอะมันมันมันไม่มีอะไรที่มันจะต้องไม่ทักอะค่ะ ถ้าถ้ามีโอกาสได้เจอมันก็ต้องทักอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าณจุดนี้อะทั้งเป้ยแล้วก็พี่หนิงอะเป้ยว่าทั้งสองคนเราสบายใจที่จะอยู่จุดจุดนี้กันแล้วอะค่ะ ความทรงจำที่มันดีๆอะมันคือเป้ยยังจดจำเรื่องราวทุก ๆ อย่างได้อย่างอย่างที่พี่ๆเคยสัมภาษณ์ไป เมื่อตอนสี่ปีที่แล้วเป้ยก็ยังยืนยันความรู้สึกเดิมเวลาที่เป้ยเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านพี่หนิงอะ เวลาเป้ยได้ยินเสียงพี่หนิงเป้ยก็จะยิ้มแล้วก็หัวเราะเอ็นดู มันคือมันเป็นความรู้สึกดีๆอะเออซึ่งซึ่งณตอนนี้มันมันโอเคแล้ว ซึ่งเป้ยก็คิดว่าพี่หนิงก็คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะยังไม่เรียบร้อยก็ก็อยู่ในช่วงระหว่างเจรจาอยู่ค่ะพอมันยังไม่ไม่มีความชัดเจนอะไรมากแล้วก็ เออมันยังไม่ปิดจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้ยก็เลยขออนุญาตไม่พูดก่อนดีกว่าเอาไว้เป็นโอกาสหน้าเมื่อมันชัดเจนแล้วก็จะออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งณเวลาสิบสองปีที่เป้ยได้อยู่บ้านหลังนี้มานะคะ คุณแม่คุณป๊อปดูแลเป้ยเป็นอย่างดีมากๆคุณแม่จะชอบซื้อของซื้ออะไรแบบอย่างเป้ยชอบทานอะไรเนี่ยคุณแม่ก็จะซื้อมาให้ทานตลอดนะคะเวลาที่เป้ยไม่สบายเป็นโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่จะเป็นคนแรกที่คอยส่งข้าวส่งน้ำส่งยามาให้เป้ยแล้วก็คอยถามไถ่อาการทุกๆอย่างตลอดเวลา คือ เรียกว่าคุณแม่เอาใจใส่เป้ยเป็นอย่างดีมากๆสำหรับบ้านเป้ยนะคะไม่มีเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้แน่นอนฉะนั้นตัดไปได้ตรงนี้นะคะสำหรับคอมเมนต์เอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องขอขอชี้แจงตรงนี้ก่อนก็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 ขออนุญาตไม่ลง detail เพราะว่ามันมีลูกเป้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยขออนุญาตไม่ไม่ลง detail นะตรงนี้แล้วกันแต่ว่าก็อธิบายในในความสัมพันธ์ระหว่างเป้ยกับคุณแม่คุณป๊อปว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะคุณแม่น่ารักกับเป้ยมากๆแล้วก็เอ็นดูเป้ยมากๆแล้วก็คุณแม่ณวันที่เป้ยตัดสินใจคุณแม่กับป๋าก็ยังเสียใจมากๆแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยซ้ำค่ะ
ไอ้เราเนี่ยนะ พอตีความเรื่องไอ้ณวันที่เป้ยตัดสินใจตัดสินใจอะไรอันนี้หนึ่งนะ
อืม
ไอ้เรื่องแบบนี้นะ ไม่อยากจะยกหูโทรไปก่อน มันมันดูเรากระหายมากนึกออกปะ
<laughs> โอเค
เรื่อง
เดี๋ยวเขาก็โทรหาพี่เต้นเองแหละ
ไม่ไม่ไม่เอางี้เอาแบบสบายใจเลยนะทัก inbox Facebook มาเป็นเพื่อนกันอยู่
อืม อ่า
แต่เราจะไปช่วยอะไรเขาได้อะ
ก็ให้คำปรึกษาได้ พี่เต้นน่ะหลาย ๆ คนปรึกษาพี่หลังไมค์เยอะ พี่อ่ะ
เหรอ
พี่ไม่พูด พี่รู้เยอะจะตาย
เห็นไหม
<laughs>